วันนี้เล่นขาวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วครับ เดี๋ยวหลังจากพรุ่งนี้วันพักแล้วก็ผมจะอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้ปัจจุบันน้ำหนักเป็นไงไขมันอยู่เท่าไหร่นะครับ หุ่นเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนจากวันที่เริ่มวันแรก แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเยอะหรอก แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเริ่มลงมาอยู่โซนประมาณ แปดสิบเจ็ด ครับ แปดสิบเจ็ด กลางๆ คือช่วงก่อนที่จะไปติดไอ้ที่ผมบอกอะติดมาล่า ผมกดลงไปเหลือประมาณ แปดสิบห้า เว้ยแล้วก็ไขมันตอนนั้นประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้ยังยังไม่ถึง สิบ นะ ผมว่าถ้าถึง สิบ นี่แบบว่าซิกแพคนี่แบบถอดเสื้อมาคือเป็นร่องเลยอ่ะ เออมันจะเห็นเริ่มเห็นชัด วันนี้ซ้อมแบบเบาๆนะ คือพยายามเล่นให้ได้จำนวนครั้งเยอะๆครับ วันนี้อาจจะแรงตกนิดนึง เพราะว่ามีช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี้ยนอนพักผ่อนน้อยครับ ประมาณแบบหกชั่วโมง คือช่วงที่แบบว่าแรงแรงผมไม่มีนะ ผมจะเป็นแบบเล่นแบบเรปจำนวนเยอะๆ เล่นจำนวนครั้งเยอะๆ เอ่อ คือจำนวนครั้งเยอะๆเนี่ย มัน มันไม่ได้หมายความว่าเราเล่นจำนวนครั้งเยอะๆ แล้วมันจะ ไขมันมันจะลดลงช่วงช่วง lean อะไรเงี้ยเคยเคยเห็นคนที่บอกว่าอ่าถ้าเราอยากเล่นแบบช่วงเพิ่มกล้ามใช่ไหมจำนวนครั้งน้อยๆ ตอน diet ตอน lean เล่นจำนวนครั้งเยอะๆแล้วมันเผาไขมันครับคืออย่างงี้ช่วงช่วง diet อ่ะคนเราแม่งแบบแรงมันจะลดลงอยู่แล้วเว้ยมันนิดนึงนิดนึงคือบางคนก็ไม่ตกนะมันอยู่ที่ตารางซ้อมด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะพอสารอาหารมันน้อยลงใช่ป่ะมันก็ต้องมีแบบแรงตกกันบ้างนิดนึงเออเพราะฉะนั้นความเข้มข้นน่ะ ความเข้มข้นเรื่องของน้ำหนักอ่าเรื่องของ load น้ำหนักเนี่ยมันอาจจะมีตกลงมาบ้างเพราะฉะนั้นเขาจะ รักษาความเข้มข้นไว้ด้วยตัว volume ครับ volume ก็คือจำนวนครั้งที่เยอะขึ้นหรือว่าจำนวนเซตที่มันมากขึ้นเพื่อเอามาชดเชยเรื่องของความความหนักเรื่องของ strength ที่มันตกลงไปปกติเราเคยแบบอ่ะเล่นตอนสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยแปดทีสิบทีใช่ป่ะแต่ว่าอ่ะถ้าช่วง diet เนี่ยมันมันล้ามากบางคน diet มา สามสี่ เดือนแล้วสิบ สิบสอง week สิบหก week ยี่สิบ week อย่างเงี้ยร่างกายมันค่อนข้างจะเหนื่อยครับแล้วก็ล้าใช่ไหมเพราะว่าน้ำหนักมันลดลงลดลงเรื่อยๆเนี่ยปกติเคยเล่นแบบแปดครั้งสิบครั้งอ่ะอาจจะลดมาเป็นแบบสิบห้าครั้งพวกท่าที่มันเป็นท่าแบบอ่ะเล่นแบบโฟกัสกล้ามเนื้อเป็นส่วนๆเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่ท่าที่เป็นท่า compound หรือท่าที่เล่นเป็นบาร์หนักๆอย่างเงี้ย squat deadlift อ่ะพวกนั้นเนี่ยอาจจะเล่นหนักได้อยู่อาจจะสิบ สิบสองครั้งแต่พวกท่าพวกเนี้ย ผมจะเล่นจนแบบว่ามัน fail เลยหมดแรงเลยไม่ได้นับปล่อยสบายๆครับ ผมมีความทรงจำดีๆกับไอ้เครื่อง leg extension นี้เยอะแยะเลย <laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่ยังเป็นเทรนเนอร์ประจำอยู่ที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งนะครับก็ เขาจะใช้เครื่องนี้แหละ <laughs> ใครที่แบบอ่ะใครที่งานไม่อัปเดตเลยคืองี้คือเทรนเนอร์เขาจะให้อ่าติดต่อหาลูกค้าใช่ไหมโทรหาลูกค้าอ่านัดลูกค้าเข้ามาหรือว่าคอยแบบ service คอยเดินเข้าไปว่าเอ้ยมีแบบคนไหนที่แบบว่าเขายังเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วแบบสนใจเทรนเนอร์ไหมคือถ้าคุณไม่มีอัปเดตงานอะไรเลยอะตามเป้าว่าเออเขาจะตั้งว่าว่าเอ้ยวันนี้กี่คนกี่คนเอ้ยพรุ่งนี้จะเอากี่คนแล้วเราทำทำตามเป้าไม่ได้ยอดไม่ถึงเงี้ยเอาแล้วไอ้ตัวนี้แหละแม่งเตะแบบร้อยครั้งก่อนกลับบ้านคือทำงานเสร็จแล้วอะสภาพแบบว่ากูอยากกลับบ้านแล้ว มา ขึ้นเครื่องประหารกัน <laughs> เขาก็จะให้เตะไอ้ตัวเนี้ยร้อยครั้งเว้ยคือกดคนนึงเนี่ยเหมือนกดเราไว้กับเบาะเงี้ยแล้วก็ขาเราก็ต้องเตะไปเว้ยเตะไอ้ตัว leg extension อย่างเงี้ยแต่น้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเบา สองสาม แผ่นนะคือน้ำหนักเนี่ยมันจะประมาณแบบว่าโหหนักอะประมาณแบบครึ่งหนึ่งของ rack เนี้ยเออแล้วก็ให้เตะร้อยที เดี๋ยวเล่นแป๊บนึง ยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีเลยแบบ จะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ออกอะจะร้องก็แบบโดนกดอยู่กับเบาะเงี้ยอ๋อ เวลาผมเล่นตัวนี้ผมชอบแบบเนี่ยจับต้นขาเงี้ยมันรู้สึกแบบมันมันมันโดนดิ โอเค อ่ะ มาต่อ คือเขาจะลงโทษด้วยไอ้เครื่องนี้ใช่ไหมเตะร้อยที ตอนแรกอ่ะไอ้ยี่สิบทีแรกไอ้สามสิบทีแรกก็ไม่เท่าไหร่ พอแม่งเลยเลยช่วงปกติที่เราเคยเล่นขาคือ พอขึ้นทีที่ห้าสิบอ่ะ ตัวแม่งจะแบบอย่างนี้แล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วขามันจะหมดเว้ย คือคืออย่างเงี้ยมันงัดไม่ขึ้นแล้วอ่ะตัวมันจะอยู่อย่างนี้แล้ว แล้วมันก็อย่างเงี้ย ไปทีละหนึ่งทีละห้าทีละสิบ ปุ๊บแล้วแล้วถ้าวางวางแล้วแก้งอย่างนี้นะ นับใหม่ นับใหม่คือแบบว่าสมมุติว่าตอนนั้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าแล้วอ่ะกลับไปประมาณแบบห้าสิบใหม่อ่ะแต่อย่างเงี้ย ถ้าแก๊งอีกเอาใหม่อีก <laughs> แก๊งอีกนับใหม่อีกเออประมาณแบบแบบห้าทีอ่ะกลมๆอ่ะเออเตะไปห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแก๊งอ่ะมาห้าสิบห้าใหม่ ดันอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหกว่ากว่าจะจบร้อยคือแบบจะร้องเอาจริงจะร้อง คือจริงๆนะถ้าจะเล่นขาให้มันนะแม่งต้องเล่นกับเพื่อนเว้ยมีสักสองสามคนอะวนกันแม่งจะแบบพอดีเลยพักเซตประมาณแบบคนละนาทีสองนาทีอะแล้วก็วนกันสามคน กำลังแบบมันเลยสมัยก่อนที่ผมซ้อมกับเพื่อนนะแบบ โอ้โหเล่น squat ทีนี่แบบโคตรมันอะ feel มันจะแบบว่า คอยบิ้วกันอะแบบเฮ้ยมาดิอีกหนึ่งอีกสองอีกหนึ่งอีกสองแล้วพอเล่นนะเมื่อก่อนเล่น squat แบบแทบเป็นลมกันอะ <laughs> โคตรบ้าเลยเล่นแบบเล่นแบบสองสามทีหมดแรงอย่างเงี้ยแต่สมัยนั้นมันแบบมันยังเด็กไงอายุยี่สิบต้นๆมันยังไม่ค่อยแบบมีอาการปวดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กปวดหลัง ปวด ขาอะไรเงี้ยเออ เดี๋ยวนี้พอแบบสามสิบแล้วแม่งเริ่มเริ่มเริ่มต้อง save ตัวเองแล้วเล่นแบบหักโหมมากไม่ได้ คือถ้าเราไม่ใช่แบบพวกนักกีฬาที่เล่นแบบสาย power lift สาย strength อย่างเงี้ยแล้วเราไปเล่นแบบสามทีทีนึงหมดแรงผมบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างอันตรายนะมันจำเป็นจะต้องแบบมีฟอร์มที่ถูกต้องแล้วก็ต้องค่อนข้างแบบฝึกฝึกในจำนวน load ที่มันมันหนักอะแต่ไม่ใช่แบบทีเดียวหมดแรงมันอาจจะต้องแบบฝึกแบบห้าทีก่อนแล้วค่อยลดมาเหลือสามเหลือหนึ่งประมาณเนี้ยถ้าไปแบบอยู่ๆไปคึกเงี้ยเฮ้ยใส่แบบทีเดียวหมดแรงเลยถ้ามันเจ็บขึ้นมานี่คืองานเข้าเออมันต้องพักยาวไงก็เลยแบบอ่ะ พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็พยายามเล่นยังไงก็ได้ไม่ให้แม่งเจ็บอ่ะมันจะได้แบบ maintain ได้ยาวๆคือถ้าเจ็บมามันก็ต้องแบบอ่ะเข้าโรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายไหนต้องพักฟื้นอีกมา diet มาอีกมันมันเสียเวลาไง เอา เรื่องเล่นขานี่มันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะพูดจริงคือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยแบบว่าเฮ้ยมึงต้องเล่นขานะเว้ยถ้าไม่เล่นขาเนี่ยขามันมันเผาไขมันเยอะนะแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเราไม่จำเป็นจะต้องฝึกขาก็ได้นะคือถ้าต้องมาดูเป้าหมายก่อนเว้ยคือ condition อ่ะบางคนขามันโตอยู่แล้วอ่ะอย่างบางคน ไม่อยากให้ขามันใหญ่อ่ะต้นขาอ่ะแต่ว่า ไปเล่นขาแบบไปเล่นขาสองครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยจริงๆส่วนตัวผมว่ามันไม่จำเป็นเว้ยคือโอเคมันต้องฝึกแหละต้องมีฝึกไว้บ้าง load น้ำหนักอาจจะไม่ต้องเยอะฝึกในเชิงแบบ functional อ่ะให้มันได้ใช้งานเหมือนนักกีฬาคนที่เป็นนักกีฬาที่ต้องใช้ speed หรืออะไรเงี้ยคือ condition เขาไม่ไม่ได้ต้องการความโตของขาอาจแต่ต้องการเรื่องของกำลังเรื่องของ performance ของขาเงี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่นบ่อยครับ จะไปเน้นทางพวกแบบ cardio มากกว่าด้วยซ้ำอ่า cardio แอโรบิกอย่างการวิ่งกระโดดหรืออะไรเงี้ยที่มันได้ใช้พวกกล้ามเนื้อขาอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องแบบไปมาเล่นขา load อะไรหนักๆเลยครับถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบแบบเป็นคนที่อยากพัฒนาขาอะไรเงี้ยเพราะบางคนชอบแบบสายแฟชั่นอย่างเงี้ยใส่กางเกงยีนกระบอกเล็กกางเกงยีน skinny อ่ะแล้วแล้วรอบขามันใหญ่อ่ะมันหากางเกงพวกนี้ใส่ยากผมก็เลยถึงบอกไงว่าเล่นขาเนี่ยแม่งเป็นความชอบแต่ไอเรื่องจะเผาไขมันไม่เผาไขมันเนี่ยคุณไปไป diet ไป cardio ก็ได้มันก็ไขมันมันก็ลดเหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องแบบฝึกขาอะไรมากมายแต่พูดถึงเรื่องเล่นขาคือผมว่ายังไงทุกคนก็ควรเล่นนะ สมัยผมวิ่งนี่แบบว่าโหมันมันเพิ่ม performance ขึ้นเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวเล่นกัน ขานี่ผมก็ชอบเล่นกับกับ machine เหมือนกันนะรู้สึกว่ามัน มันเล่นง่ายดีองศาอะไรเงี้ย เราเซตตัวให้ถูกแล้วก็ เล่นได้เลย ใส่ load น้ำหนักได้เลย สามทีสามทีหนึ่ง สอง ทีหนึ่ง แต่อย่างที่บอกอะถ้าเล่นกับเพื่อนนะมันจะเล่นแบบ เล่นเป็น bar squat เล่นแบบอะไรแบบหนักๆได้ไงเพราะว่ามันคอยมีแบบ เพื่อนอะคอยแบบดันคนนึงคอยแบบเปลี่ยนแผ่นน้ำหนักให้อย่างเงี้ยมันจะมันจะได้ feel มันกว่ามันกว่าเยอะเลยถ้าเล่นกับเพื่อนอะเล่น weight เสร็จแล้วให้มาดูว่ามื้อนี้บ้างครับ เอ่อข้าวเนี่ยข้าวที่บ้านผมกินจะเป็นข้าวแบบข้าวกอขอนะครับมันจะเป็นข้าวที่น้ำตาลต่ำอ่าเป็นข้าวขาวนี่แหละแต่ว่ามีตัวน้ำตาลน้อยนะครับเวลากินเนี่ยมันจะไม่ได้กระตุ้นตัวน้ำตาลแบบสูงเร็วจนเกินไปอ่ะอยู่ประมาณนี้สองร้อยกรัมพอดีให้ดูกับข้าววันนี้ครับเมื่อเช้าเนี่ยกินข้าวผัดไข่ไปแล้วใช่ป่ะแล้วก็เวอันนี้ก็เป็นอกไก่ซื้อจากท็อปครับแล้วก็เป็นขาหมูครับขาหมูเนื้อล้วนกับอย่างเดียวอันนี้ก็กินได้ประมาณสองมื้อ แล้วก็อันนี้โปรตีนบาร์เฮ้ยอันนี้อร่อยเนี่ยโปรตีนบาร์ยี่ห้อเนี้ยโปรตีนสิบ สิบแปดกรัมอะร้อย ร้อยสี่สิบแคลก็เป็นของว่างมื้อนี้นะครับแล้วก็ข้าวเมื่อกี้ที่ตักมาสองร้อยกรัมนี่ให้ดูน่ากินป่ะเนี่ยผมจะกะอยู่ประมาณเนี้ยคือปกติผมกินเนื้อมื้อนึงเนี่ยประมาณสองขีดใช่ป่ะสองร้อยกรัมอันนี้ก็ขาหมูประมาณครึ่งจานแล้วก็ข้าวสองร้อยกรัมครับ คือมีหลายคนอ่ะถามผมว่าเมื่อไหร่จะ cheat day จริงๆอ่ะอธิบายอย่างนี้ครับคือ cheat day อ่ะมันมันยังไม่จำเป็นสำหรับช่วงนี้ คือช่วงนี้ผมจะคือถ้าอยากกินจริงๆนะจะเป็นอย่างเงี้ยเป็น cheat meal มื้อเล็กๆประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง มื้อต่อสัปดาห์บางทีก็สามครับบางทีแบบไม่ได้ซีเรียสอย่างอย่างมื้อเนี้ยคือถามว่าเป็น cheat ไหมก็ก็เป็น cheat แหละคือเป็นกับข้าวที่เราไม่ได้ plan ไว้ล่วงหน้าเราอยากกินเงี้ยแต่ว่าก็จะเลือกดีๆหน่อยเป็นแบบอ่ะมีโปรตีนใช่ป่ะมีผักมีอะไรกินแล้วอิ่มท้อง แล้วจะเป็นพวกแบบอาหารที่ไม่ได้แปรรูปอ่ะไม่ใช่พวกแบบแป้งแปรรูปหรือไขมันแปรรูปเนี่ยก็จะเป็นแบบเนื้อสัตว์ผักแล้วก็ข้าวคือ cheat day อ่ะมันจะมาจำเป็นตอนที่เราเริ่มแบบกดแคลอรี่แล้วเรา diet ไปยาวๆแล้วไขมันเริ่มลงไปเยอะมากๆแล้วทีเนี้ยระบบเผาผลาญเรามันเริ่มน้อยใช่ป่ะอ่ะช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะแบบ diet ไปสักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ เราอาจจะกระตุ้นด้วยการแบบอ่ะ cheat meal เพื่อไม่ให้แบบเราเครียดเกินไปกับ diet อ่า cheat meal ก็จะเป็นมื้อเล็กๆอย่างเงี้ย หนึ่งถึงสอง มื้อต่อสัปดาห์หรือเขาจะทำ refeed ครับก็คือชดเชยด้วยการเพิ่มปริมาณแป้งอ่าในในวันนั้นหรือว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยเพื่อที่จะดันระบบเผาผลาญมันขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเรากดแคลอรี่เยอะๆใช่ไหมสารอาหารมันน้อยนะครับเขาก็จะให้เพิ่มปริมาณคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าปกติเพราะว่าตัวโปรตีนเนี่ยเรากิน ส่วนใหญ่จะกินโปรตีนแบบระดับถึงกันอยู่แล้วแต่ว่าเราจะตัดแป้งช่วง diet ใช่ไหมเขาก็จะให้ดันแป้งขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มระบบเผาผลาญ แต่สำหรับ cheat day อ่ะคนที่แบบไม่ได้คุมอาหารแม่นๆหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆอ่ะผมว่ามันไม่จำเป็นนะคือถ้าเราอยากกินจริงๆอ่ะเอามากระจายเป็น cheat meal หลายๆมื้อต่อสัปดาห์ดีกว่าคือแบบอาจจะเป็น สองถึงสาม มื้อก็แทบจะแบบวันเว้นวันอ่ะเนี่ยอย่างกินอันเนี้ย มันก็แก้อยากของหวานได้ครับมันไม่ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบโหแบบไป diet อะไรเพื่อรอแบบวันนึงเพื่อที่จะกินแบบกินแหลกเลยแล้วพอเราไป cheat day อ่ะแล้วกินเยอะเกินไปไอ้ที่เราทำมาทั้งสัปดาห์อุตส่าห์ติดลบแคลอ่ะ เรากินกลับเข้ามามันก็ได้พลังงานชดเชยกลับเข้ามาคือที่ผมยังไม่ cheat day อ่ะเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นครับมันยังแบบอ่ะเนี่ยแทนมื้อเล็กๆอย่างนี้ได้เอ่อเราไม่ได้แบบอยากกินมื้ออะไรใหญ่ๆหรือว่ากินเยอะอะไรขนาดนั้นครับเราแค่อยากกินอาหารอะไรที่มันแบบอร่อยอร่อยบ้างระหว่างสัปดาห์ผมก็ได้กินแบบอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยตลอดแต่เป็นมื้อเล็กๆนะคือไม่ใช่ว่าแบบโอ้เอะอะ กินตามใจแล้วก็บอกว่า cheat meal cheat meal แล้วก็ cheat day cheat day อย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้นมันคือพังครับเราต้องวางแผนต้องให้เห็นคร่าวๆว่าเรากินวันหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ อืมไม่ใช่ว่าแบบกินไปก่อนแล้วค่อยบอก cheat day เนี่ยผมว่ามีคนแบบนี้เยอะ โอ้กาแฟร้อน จริงคือถ้าเราเรากินไปก่อนแล้วเรามาบอกว่าเฮ้ย กินไปเถอะ cheat day cheat day มันพังครับมันพังเพราะว่าจริงๆอ่ะ คำว่า cheat เนี่ยคือ มันคือ plan นอกการกินของเราครับอ่ะอย่างผมอย่างเงี้ยผมทำอาหารกินเองผมก็จะรู้แล้วว่าคร่าวๆเนี่ยวันนึงเนี่ยกินข้าวประมาณเท่าไหร่โปรตีนเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยประมาณเท่าไหร่ไขมันประมาณเท่าไหร่อ่ะพอทีนี้ผมจะ cheat ใช่ป่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอาจจะต้องแบบ กินอะไรประมาณไหน ลดอาหารแบบไหนลงอย่างเช่นผมสมมุติว่าผมจะ cheat เป็นแบบขนมอย่างเงี้ยขนมปังอ่ะผมก็จะไปลดพวกข้าวลงแล้วก็ไปกินเป็นขนมปังอะไรพวกเนี้ยให้มันเป็นแบบเป็น cheat meal มื้อเล็กๆพอมันก็จะเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนสารอาหารกันครับก็จะรู้สึกว่าเออ diet อ่ะมันก็ไม่ได้เครียดจนเกินไปไม่ใช่คนที่แบบว่าโอ้อดอาหารทุกวันกินน้อยๆแล้วไปไปรอ cheat day วันเดียวแบบนั้นอ่ะมันจะพังมันจะพังคือมีโอกาสพังสูงครับเพราะว่าการเผาผลาญเราก็ไม่ได้สูงเพราะเรากินน้อยๆแล้วเราค่อยไปอั้นเอาวันเดียววันอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็คือกินยับกินแหลกลานน้ำตาลแป้งไขมันอะไรพวกนี้มันก็ได้เข้ามาเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโหยอ่ะเราไม่ได้กินนานมากเลยแล้วก็ไปจัดหนักเอามื้อเดียวอย่างเงี้ยมันพังครับ เฮ้ยอยากโชว์ของให้ดูนี่ผมเพิ่งเพิ่งจัดมาใหม่หูฟัง ผมไม่แปลกใจเลยนะเนี่ยว่าทำไม เดี๋ยวนี้คนไม่ซื้อของในห้างไอ้หูฟังเนี่ยหูฟังของโซนี่เนี่ยตอนออกมาใหม่ๆเป็นหมื่นเลยนะ ผมซื้อใน Shopee ใช่ป่ะตอนแรกอะคิดเยอะเลยว่าเอ๊ะจะซื้อมาแบบใส่เข้าฟิตเนสดีไหมว่าแบบเวลาออกกำลังกายเดินลู่อะไรเงี้ยคือ มันตัดเสียงรบกวนได้อะมันมี option อะไรที่แบบโอ้เราดูแล้วแบบอยากอยากซื้อมาก แต่ว่าติดเรื่องราคาพอทีเนี้ยมันมีโปร สิบสอง เดือน สิบสอง มี flash sale อีก มี flash sale ไม่พอมีโค้ดลด มีคูปองลดจากทางร้านค้าอีก แล้วยังไม่พอ มีเอาพวกแบบอะไรนะ coin อ่ะเออเอา coin ที่แบบผมซื้อซื้อของไว้แล้วสะสมไว้ไปแลกอีก ไปไปมามาไอหูฟังเนี้ยเกือบเกือบหมื่น แม่งลดเหลือ ห้าพันอ่ะ หายไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าทำ มันมันมีเหรอจะไม่ซื้อก็เลยแบบเออโดนมา ผมก็เลยไม่แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยเห็นคนซื้อของในห้าง เพราะว่าเนี่ยคือในออนไลน์คือแบบโอ้เอามาทำโปร เอามาลดมีโค้ดมีอะไรแจกเงี้ยซึ่งแบบเวลาเราซื้อของตามห้างตามอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีโค้ดอะไรที่แบบลดแลกแจกแถมกันขนาดนี้ จริง ๆ มันก็เป็นของแบบฟุ่มเฟือยอะแหละ แต่ว่าโหมันมันลดขนาดเนี้ยลดลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะตอนแรกก็ว่าจะเออจะแบบจะไม่เอาเอาไว้เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเผื่อแบบเผื่อมันมีลดอีกโอ้ผมว่าเออมันได้อะไรที่มันคุ้มขนาดเนี้ยก็เอาเถอะถ้าซื้อซื้อแล้วมันใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องเจ๊งเปลี่ยนบ่อยๆ อย่างเงี้ยคือหูฟังรอบที่แล้ว ผมก็ซื้อมาแล้วก็ไปทำหล่นบ้างเอ่อกระเด็นหายไปหายไปอันนึงตอนนั้นเอ่อสะพายเป้แล้วกระเป๋าปิดไม่แน่นใช่ป่ะหูฟังแม่งตกพื้นอ้าวหายไปไหนไม่รู้อันนึง ก็เลยแบบเออขี้เกียจเปลี่ยนละหูฟังมันหายบ่อยใช่ป่ะอันเล็กๆก็เอาเงี้ยครอบหัวไปเลยคือถ้าหายอีกก็มึงไม่ต้องใช้ละ <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วว่าเหตุผลที่ผมยังไม่ cheat เนี่ย เพราะว่ายังสบายๆครับ มีขนมกิน มีของอร่อยๆ ก็ถ้าเมื่อไหร่ cheat เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูผมจัดหนักแน่นอนนะ คือเรามันสายกินอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะกินอะไรวัน cheat อีกทีหนึ่งอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ